นี้เราก็ทายาชาเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นพื้นผิวบริเวณกรอบหน้าช่วง สอง นิ้วลึกมานะคะ แล้วก็เก็บขอบด้านข้างนะคะ เป็นงานไรผม ส่วนตรงนี้เป็นงาน SMP นะคะ ช่างเจี๊ยบจะเก็บรายละเอียด แล้วก็ตอนนี้เอายาชาออกแล้ว ทาเวลาครบแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตอนทำเสร็จกันนะว่าช่วงด้านหน้านี้จะออกมาแน่นสวยขนาดไหนนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ช่างเจี๊ยบก็สักเป็นงานต่อผมนะคะ SMP เสร็จเรียบร้อยแล้ว แสงสีขาวๆนี่คือแสงไฟเนาะพยายามบังได้มากที่สุดเท่านี้นะคะ เพราะว่าแสงไฟร้านช่างเจี๊ยบเยอะมากๆเลย ด้านหน้านะคะ ก็คือเห็นกรอบหน้าที่มีความแบบว่าดำขึ้นนะคะ พื้นผิวบริเวณที่ด้านล่างหนังศีรษะ ลูกค้าต้องการเป็นความเข้มมากเท่ากับผมด้านข้างนะคะ แล้วก็ปกปิดไปเหมือนมีผงไฟเบอร์โรยนะคะ มองใกล้ๆก็จะเห็นเหมือนแบบ เนี่ยแหละค่ะ เห็นเหมือนกรอบหน้าผมที่แบบชัดขึ้น แล้วก็หนังศีรษะส่วนที่มีความขาวและบริเวณนี้ก็คือหายไปเลยนะคะ ตอนนี้เห็นเป็นแบบนี้แทนเนาะ ตอนนี้ออกมาสวยมากๆค่ะ ก็ยังเหลือบริเวณด้านหลังตัว ยู ด้านหลังนะคะ ยังมีทำต่ออีกนิดนึง ข้างบนช่วงบนนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ อาจจะเห็นภาพไม่ค่อยชัดนะคะ แต่ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนสวยมากๆค่ะ อันนี้ก็คือเนี่ยค่ะ เก็บเนียนแบบนี้เลยนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ